ครับเสียแล้วเกิดการเป็นแผลแล้วก็พุพองเป็นตุ่มหนองขึ้นมาตามมานะครับ นี่คือเหตุผลที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณหมอใช้คำว่าเน่าเลยเหรอ เน่าเสีย
ใช่ก็คือเหมือนกับว่า คือถ้าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า skin necrosis นะครับก็คือเนื้อตรงนั้นมีอาการเน่าไปทำให้เราเนื้อตรงนั้นจะไม่สามารถที่อยู่รอดได้จากการที่เราเนื้อเราเป็นเนื้อปกติได้เนี่ยเพราะว่ามีออกซิเจนพอกินถึงจะไปเลี้ยงมัน
เนี่ยเขาไม่มีฉีดเขาก็ฉีด
แต่พอเกิดการอุดตันเกิดขึ้นซึ่งการอุดตันตัวนี้เกิดจากการฉีดฟิลเลอร์เข้าตรงซึ่งเลือดตรงนี้มันจะเลี้ยงตามบริเวณแถวจมูกแล้วก็แถวปากแล้วก็แถวบริเวณแก้มด้วย พอสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เนื้อตรงบริเวณนั้นเนี่ยเลือดไม่เดินพอเลือดไม่เดินเนื้อตรงนั้นก็จะเกิดจากการเน่าโดยทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นแพทย์จริงถ้าเกิดไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอเถื่อนเนี่ย
ค่ะ
สมมติเกิดพลาดจริงๆเกิดแบบปุ๊บเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าสีผิวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนแรกเช่นอาจจะกลายเป็นสีออกขาวซีดถ้าเป็นตอนนั้นปุ๊บเราต้องรีบฉีดสลายฟิลเลอร์นะตั้งแต่ตอนนั้นเลยทันทีแต่ถ้าเกิดปล่อยไปอย่างของมะลิเนี่ยนะครับอย่างพอเขาเห็นภาพอีกทีวันรุ่งขึ้นเห็นว่าอีกหนึ่งวันมันจะมีอาการแดงขึ้นมาแล้วก็ลักษณะการแดงของเขาจะเห็นว่าเป็นแดงเป็นรอยตะข่ายตะข่ายอ่ะเหมือนกับเป็นรอยตะข่ายนี่ชัดเลยว่าเป็นลักษณะของการอุดตันตามหลอดเลือดเพราะหลอดเลือดมันจะเลี้ยงเป็นแนวตะข่ายออกไปอะครับ
อ๋อ อืมมะลิ
ค่ะ
หนูเป็นคนหนึ่งที่รักสวยรักงามมากเพราะดิฉันก็เคยสัมภาษณ์คุณตอนที่คุณจะศัลยกรรมหน้าอกเอาพูดกันตรงๆอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาครั้งนี้เขามาทำหน้าอะไรกันอีกมานั่งสัมภาษณ์คุณเรื่องศัลยกรรมอีกเนี่ย คุณเป็นคนรักสวยรักงามขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงที่วันนั้นหน้าคุณเวอะขนาดนั้นอะ
รู้สึกว่าตัวเองแบบไร้ค่าค่ะเพราะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ว่าหนูรู้สึกว่าหนูแบบทำงานแบบต้องใช้ร่างกายใช้หน้าตาในการทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอหน้าเราแบบวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำงานอะไรต่อไปยังไงดี
มันเหมือนหมดอนาคต
ประมาณนั้นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูยังไม่ทราบค่ะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานเท่าไหร่แล้วหนูก็เลยคิดในแง่ร้ายไปก่อนค่ะเลยทำให้แบบกำลังใจมันแย่ลงไป
พลังขึ้นมา
แล้วพยายามติดต่อคนที่เขามาฉีดคุณไหม
ติดต่อค่ะหนูต้องเป็นฝ่ายที่ติดต่อเขาไปก่อนตลอดเลยคือ เขาไม่เคยที่จะทักหนูมาก่อนเลยค่ะแล้วยิ่งอย่างวันแรกก็ไม่เคยแบบไม่มีแต่คำขอโทษอะค่ะ เพิ่งจะมาขอโทษเมื่อช่วงหลังๆเอง
ไม่สนใจ ที่เป็นข่าว
ก่อนเป็นข่าวประมาณสัก ไม่กี่วันค่ะ
มาขอโทษแล้วเขาแก้ไขอะไรให้ไหมคะ
ก็ไม่นะคะคือเขาบอกว่าเขาสงสารหนูเขาอยากช่วยแต่ว่าเขาก็ไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือเหตุผลเหรอแล้ววันนั้นคุณฉีดฟิลเลอร์กับเขานี่เขาคิดราคาถูกหรือยังไงคุณถึงไปฉีดกับเขา
ใช่ค่ะ
เขาคิดเท่าไหร่
ก็เขาบอกว่าเขาให้คนอื่นอ่ะ3,500ต่อซีซีนะคะแต่ว่าเขาให้หนูว่า2,700แต่ว่าหนูก็ยังไม่แน่ใจว่าฟิลเลอร์ตัวนั้นอ่ะเป็นของแท้หรือว่าของปลอมแต่ในสำหรับหนูหนูคิดไปเองว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบว่ามีแหล่ง dealer ที่สามารถรับมา
เราอะ เน้นถูกอีกแล้ว
ใช่
เรา ส่วนใหญ่คนชอบดูราคาที่ราคาถูกแต่ไม่ดูฝีมือหมอ ถูกต้องไหมคุณหมอ อันนี้เรื่องนี้สำคัญ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลยคือจริงๆแล้วที่สำคัญคืออย่าไปคำนึงถึงราคาเป็นหลักเพราะว่าหน้าเรามีหน้าเดียวนะครับแล้วก็ฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆต้องฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นแต่ถ้าเกิดฉีดกับหมอเถื่อนเนี่ยยิ่งมีโอกาสจะเกิดปัญหาเพราะว่าเวลาเป็นหมอเถื่อนเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าจริงๆจุดไหนเป็นอันตรายยังไงต้องหลีกเลี่ยงยังไงสักแต่ว่าฉีดอย่างเดียวว่าตรงนี้มันพร่องตรงนี้เป็นหลุมก็ฉีดไปอันนี้มีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับ
ค่ะ การฉีดร่องแก้มอ่ะร่องแก้มคุณหมอสาธิตให้ดูนิดนึงว่ายังไงฮะต้องฉีดตรงไหนอันนี้
ซึ่งอันนี้จะ ครับ อันนี้จะให้วาดให้ดูไม่แน่ใจว่าทางกล้องทางทีวีเห็นใช่ไหมครับอันนี้จะวาดให้ดูว่าเส้นเลือดที่พูดถึงเนี่ยคือเส้นเลือดเส้นนี้นะครับซึ่งมันจะแตกแขนงมาเลี้ยงตรงบริเวณใบหน้าของเราคือเส้นนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถจะคลำได้ตัวเองได้นะครับก็คือว่าลองกัดฟันกัดนะฮะมันจะมีกล้ามเนื้อกรามที่เราสัมผัสได้ตรงมุมขอบล่างเลยเราจะคลำได้ร่องอยู่ร่องหนึ่ง
อืม
อันนั้นเนี่ยจะเป็นร่องสำหรับเส้นเลือดเส้นใหญ่ตัวนี้นะครับลองคลำดูจะเห็นได้เลยว่ามีเส้นนี้และเส้นนี้จะวิ่งจากลึกที่สุดวิ่งไปสู่เส้นตรงบริเวณนี้แล้วคราวนี้พอเส้นเลือดตรงนี้นะพอมันวิ่งไปเนี่ยขอพูดศัพท์วิชาการนี้มันชื่อ facial artery facial ก็คือ face แปลว่าหน้านะฮะ facial artery มันก็จะแบ่งเส้นเลือดออกไปเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงแถวปากตรงนี้คือปากล่างพอขึ้นไปถึงข้างบนมันให้เส้นแขนงไปเลี้ยงปากบนนะครับและตัวมันเองเนี่ยก็วิ่งตามบริเวณร่องแก้มอยู่ใกล้ๆกับตรงบริเวณร่องแก้มเลยหรือว่าใต้ร่องแก้มเลยและแตกแขนงไปเลี้ยงตรงบริเวณใต้
อืม
ปีกจมูกและขึ้นไปเลี้ยงปีกจมูกรวมทั้งไปเลี้ยงตรงส่วนด้านบนแล้วก็ไปต่อกับเส้นเลือดที่มาจากด้านหลังลูกตาเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับซึ่งมาต่อเนื่องกันจากตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
โอ้
อันนี้ถ้าเกิดว่าเราฉีดเนี่ยคือของคุณมะลิเนี่ยยังโชคดีว่าฉีดมันอาจจะฟิลเลอร์ไปถึงแค่ตรงนี้มันยังไม่อุดตันไปถึงไกลกว่านั้นถ้าเกิดอุดตันไปไกลกว่านั้นจะเข้าถึงอีกเส้นหนึ่งตรงนี้เส้นตรงนี้มันต่อตรงไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตรงด้านหลังลูกตาและมีเส้นหนึ่งของเขาเนี่ยต่อแขนงเข้าไปถึงตรงบริเวณใจกลางของเส้นประสาทคู่ที่2และไปเลี้ยงตัว
ค่ะ อ่า
retina หรือว่าจอประสาทตาดังนั้นถ้าเกิดว่า
ตาบอดได้เหรอ